ถูกปิดไปแล้วครับ FM 90.0 เมกะเฮิรตซ์ขอนแก่น เมื่อวานนี้ช่วงเช้าก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้าไปในสถานีของเขานะครับ ยึดเอาเครื่องส่งอิหยังเขาเจ้าขนหนีไปหมดแล้ว เขาก็บอกว่าเรื่องเกี่ยวกับการขออนุญาตใช้คลื่นความถี่อะไรต่างๆ นานา เพียงแต่ว่ามันน่าตกใจว่าแม่งชิบหาย มันมีเวลาให้ยึดตั้งมากตั้งมายตั้งหลายเดือน ทำไมเสือกมายึดหลังจากกูจัดได้ 2 วันวะ <laughs> ชิบหาย สิ่งที่น่าสะเทือนใจก็คือ นี่มันยุคประชาธิปไตยอ่ะพี่น้องครับ นี่มันยุคฟ้าสีทองผ่องอำไพ ที่พวกเราคนไทยมากมายร้องไห้ร่ำร้องเรียกร้องหามาเป็นเวลายาวนาน เราลุ้นให้มันผ่านยุคเผด็จการของพลเอกประยุทธ์ พรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลนี่ล้างสมองพวกเราเอาไว้ว่ายุคที่ผ่านมามันยุคของฟ้ามืด ยุคของเผด็จการครองเมืองสมัยพลเอกประยุทธ์นะ ล้างสมองเฮาเข้าไปเข้าไป จนกระทั่งพวกเราคนไทยก็หลงเชื่อ ก็อย่างที่เห็นครับ พวกเราก็พร้อมใจกันนะครับ ทั้งคนหนุ่มสาว ทั้งลูกหลานเรา ทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ ทั้งชาวนาเกษตรกรต่างๆ นานา ก็มารวมพลังกัน รวมใจกัน เชิดชูพรรคเพื่อไทย เชิดชูพรรคก้าวไกลให้เป็นที่ตั้ง รวมพลังใจกันขับไล่เผด็จการ ไล่พลเอกประยุทธ์ไปนะครับ ตอนนี้เฮาก็ไล่ได้สำเร็จแล้วครับ ตอนนี้มันก็ฟ้าสีทองผ่องอำไพ ประชาธิปไตยก็ครองเมือง พรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลนั่นแหละ เขาเป็นเจ้าของคำว่าประชาธิปไตย ในโลกนี้ไม่มีใครอีกแล้ว ที่จะมีความประเสริฐล้ำเลิศในระบอบประชาธิปไตย ยิ่งกว่าพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยอีกแล้ว มีแต่พรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลเท่านั้นแหละครับ ที่เป็นเจ้าของประชาธิปไตย ผุดผ่องอำไพวิเศษวิโสที่สุด แล้วเขาก็ได้ครองอำนาจ ทั้งฝ่ายบริหาร ทั้งฝ่ายนิติบัญญัติ พรรคก้าวไกลก็เป็นหัวหน้าฝ่ายค้านใหญ่สุดในสภา มี สส. มากกว่าใครๆ ส่วนพรรคเพื่อไทยก็ได้เป็นฝ่ายบริหาร เพราะฉะนั้นนี่เผด็จการต้องตกนรกหมกไหม้ ประชาธิปไตยต้องเป็นใหญ่ ประชาธิปไตยต้องมีเสรีภาพ มีแต่สิ่งดีๆ เกิดขึ้นที่ประเทศไทย แต่ผมแปลกใจครับ สมัยยุคเผด็จการของท่านพลเอกประยุทธ์นี่ ผู้ใดอยากด่าลาวก็ด่าเช้าด่าแลง ด่าเข้าไป ดารานักร้องหมดประเทศไทย บักก้อง ห้วยไร่ บักโนดอุดม ดาราอีนางนี่อีนางนั่น ซุมประกวดนางงามก็พากันมาด่า ปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์ไม่เห็นแกไปปิดสถานีวิทยุใครนะพี่น้อง ไม่เห็นแกไปดำเนินคดีใคร ไม่เห็นแกไปจับใคร ตัวลาวเองเนี่ยถืกด่ามุ่นมี่ ไม่มีชิ้นดีที่สุดในประเทศนี้แล้ว คันคนทั่วไปนี่ย้านแม่นหัวใจสลายนะครับ ย้านประสาทกินตายแล้ว คันถืกด่าหลายคือจั่งพลเอกประยุทธ์นะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือพลเอกประยุทธ์ไม่ดำเนินคดีใครเลยสักคดี บ่ได้ดำเนินคดีผู้ใดเลย จะใส่ร้ายโจมตี สิด่าทอ สิขี้หยัง ลาวบ่ได้เอามาเป็นอารมณ์ บ่มีคดีหยังทั้งนั้น สถานีวิทยุ สถานีโทรทัศน์ โซเชียลมีเดียต่างๆ นานา ไผสิว่า ไผสิด่า ไผสิเฮ็ดอิหยัง เฮ็ดไป พลเอกประยุทธ์ไม่เคยดำเนินคดีใครเลย ผมแปลกใจว่าในยุคฟ้าสีทองผ่องอำไพ ยุคที่ประชาธิปไตยเบ่งบานครองเมือง ปรากฏว่าภาษาเว้าซ้ำเนี่ย ฮะ ลำพังโซเชียลมีเดียของกูเนี่ย มึงปิดติ๊กต็อกกูมาเนี่ย นี่มัน V5 ของผมนะพี่น้องครับ ถืกปิดมาสี่ยกพุ้นนะพี่น้องครับ ไล่ปิดปากครับพี่น้องครับ เอา IO มาถล่มมาด่า แล้วก็หาเรื่องรีพอร์ตจนกระทั่งต้องปิดช่องเฮา อุบาทว์อุบายไปก็นั่น อันสถานีวิทยุจังซี่แหม คนสมัยนี้มันก็บ่ค่อยมีไผฟังวิทยุดอกนะ ต้องบอกครับว่ามันไม่มีใครฟังวิทยุหรอก คนที่ฟังวิทยุส่วนใหญ่แล้วก็ได้แก่ผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้เฒ่าผู้แก่คักอีหลีชนิดว่าตาบ่ดีแล้ว ไม่สามารถใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนได้ ผู้เฒ่านอนไฮ่นะครับ ซุมนอนนา นอนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงไก่อยู่ตามท่งน่ะ เขาบ่ได้มีโทรศัพท์นี่ เท่านี้แหละครับ กลุ่มที่ฟังวิทยุครับ บ่ซั้นกะพี่น้องบางท่านเขาเจ้าขับรถแท็กซี่ เขาเจ้าขับรถทางไกล ขับรถใหญ่เขาก็เปิดฟังไป เท่านั้นคนที่ฟังวิทยุถือว่ามีกลุ่มน้อยมากนะครับ มันไม่มีผลที่จะไปสร้างอันตรายทางการเมืองให้ใคร ก็น่าแปลกใจว่าในยุคฟ้าสีทองผ่องอำไพ ยุคประชาธิปไตยเบ่งบานเนี่ย ปรากฏว่าแค่ออกอากาศซ้ำนี่ 2 มื้อแม่งไล่ปิดสถานีเขา ป๊าด งึดหลาย ให้ตำรวจมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ จอดรถลงมาปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้โห ถอดเอาเครื่อง มึงละงึดหลาย นี่แหละว่ายุคประชาธิปไตย นี่มันรัฐตำรวจหรือไงวะ เฮ้ย นี่มันยุคสมัยไหนวะ พวกมึงเป็นเกสตาโปหรือไงวะ เฮ้ย